ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วครับเนาะ มายกทางอันซีเถาครับพี่น้อง ไม้ซีเถานี่มาดูดูเนาะน้ำลงเลยพี่น้องรอบนี้ อุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ด่างสองเส้นพี่น้องกับขาสะดุ้งแปดศอกเนาะ ทีมงานใส่เหรอครับพี่น้อง รอยกอย่างเดียว โอเคถ้าไปลุ้นน้องทีมงานนี่ครับทีมงาน
นะครับ
โอเคเนาะพี่น้องถ้าไปลุ้นน้ำกันครับ คิดพ้อตอนน้ำมาเนาะคือสิคักเนาะ ยกเลี่ยงกันไปนี่เนาะบ่กินฮอดข้าวเที่ยงเบ้อ
มันถืกก็บ่กินน่ะ
ดีก็ถือบ่ซั่น ปลาสร้อยพี่น้องสร้อยหรือกลุ่มนะกลุ่มตัวนั้น
กลุ่ม กับสร้อย
กลุ่มหนึ่งสร้อยหนึ่ง แนวตักมีบ่ใส่อ้าว ถนัดมือก็ถนัดไปน่านเห็นบ่
โอ๊ย นั่น พี่น้อง
พี่น้องจั่งซั้นละ <laughs> เรื่องธรรมชาติ
ออกป่องขาด ไว
ก็ไล่มันไปเด้ไล่ไล่ไปตกปองขาดเพิ่น
อืม
ไปหยังสะทง
อืม ยกหม้องใดก็บ่มีพี่น้อง หยับลงมาเรื่อยเรื่อย
โอ้ยขาสะดุ้งแม่หมีแหม
ต้องโทรบอกเลา
ใครตัวมันบ่หักเบิดเนาะ
อืม มันดามได้อยู่ถ้ามันบ่หลุดออก แต่ว่าต้องหาไม้มาดาม
เหลืออยู่ติ่งหนึ่งอยู่
นี่เดี๋ยวเราก็เอา มีเคเบิลไทไม้
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งให้เลา งัวเขาเจ้าก็แฮ่งเลี้ยงหลายทาง <laughs> อาจสิแม่นงัวอีหลีล่ะ
บ่ บอกเลาอยู่ ซันนั่น ซัน เราซันไว้นำ อั่น ให้มันขนาบต้นไม้มันบ่เหยียบ ไปวางไว้บ่ได้เดะ มันเหยียบ
หือ
หือ
ประสูติไล่
พี่น้อง ไสล่ะ โอ๊ย ปลาคือหายากแท้บัดนี้
จั่งซี้ล่ะยามแล้ง
มันก็ค่ำแล้วเดะ
ยามแล้งมันจั่งซี้ล่ะ สงกรานต์นี่เป็นหยังสิไปหายกไส สงสัยพู้นล่ะนานางบาพู้นล่ะพี่น้อง ฮ่องเค็มน้อยพู้นล่ะ
มันก็ค่ำแล้วเดะนี่
ไปฮ่องเค็มน้อยพู้นล่ะเรา หม้องปลาขี้เดิดหลายหลายพู้น
ปลาขี้เดือยก็จักสิมาเฮ็ดหยังกิน โอ๊ย นอกจากปลาแดกพี่น้อง ขี้แต่มาแรงแรงเมียก็ดาย พู้นน่ะยายน่ะ
<laughs> ยายอยู่หลายกว่าหมู่บ่
อืม เลาก็มันอีหลี
มันอีหลีเขาเจ้าบ่กินปลานี่เขาเจ้าหาเงินอย่างเดียว
อยู่ไสพี่น้องปลาก็ดาย เอาพักซะก่อน หึ หึ
ปลาหยัง
พี่น้อง สอง อุ๊ย
เอ้า
ตกแล้วตัวหนึ่ง
ได้ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะเฮียเฮียเฮียห้าสิบ ศูนย์ สร้อยข้างลาย เฮียตัวหนึ่งจ่อยพี่น้องเมื่อกี้
หายากยากปลาก็ดายพี่น้อง จักแนวใด พู้น พู้น มันอยู่แถบไกลไกลพู้น
ปลาหยังล่ะ
บ่รู้
ปลาบักหน้าเปล่า
เขาเจ้ากำลังเปล่งน้ำอยู่ น้ำเป็นปวกเป็นปวกอยู่
เปงก็มาอีกแล้วมื้ออื่น
ก็น้ำขึ้นแหล้วมื้ออื่น คิดว่า น้ำขึ้นแน่นอน อืม อิหยัง
นกหยัง
จัก โอ้ย จั่งใดน้อปลามื้อนี้ เป็นมะลำมะก้อย เป็นจั่งใดบุ อือ
บ่ค่อยแล่นปานใดเนาะ
พี่น้อง อืม ซุเที่ยเวลานี้มัน โอ๊ย สวดแล้วเดะ
โพงพางอะไรติ
อือ สิบ่ได้เมือซะบ่ นั่นแหละพี่น้อง
อืมบ่ค่อยแล่นว่ะ เอ้า นกอันนี้มันคือมาแซวเราแท้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ติ
บ่ได้ปลาติหัวขวนติ
บ่ได้จั่งใด
อุ๊ย โอ๊ย
<laughs> เหลียวนำ
ห่า พี่น้องได้แต่เหลียวเบิ่งตัวนี้
เออได้แต่เหลียวนำ ปลาสร้อยมันก็จั่งซั้นล่ะ
แล้วแลงบ่น้อมื้อนี้ จั่งใด บ่เห็นปลาบ้อนปลาหยังเดะมื้อนี้พี่น้อง จักเป็นแนวใดมื้อนี้ หึ
เด้คุยลาม
คือบ่มาสวดสวดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เป็นเงียบเงียบเหงาเหงาพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นปลาบ่โพงพาง นี่แหละเนาะมันบ่แม่นยามปลาเนาะ
รึฝนมันสิตกบ่
แต่ฝนสิตกตัวปลาสิแล่นใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้ฮอดยามฝนแล้ว อุ้ยทันได้ฮอดยามอยู่ก็เบิ่งจั่งซี้ไปก่อน <laughs> เบิ่งกะปิดกะปอยไปก่อน
หึ
เด้
หึ
ปลาหยังนั่น
บาดเลย
ออกเดะนั่นหลุดเดะนั่นเข้านาบ่น่าจะแม่น
ปลาสะไตเจ้า
ที่จริงคันมันบ่เข้าก็เข้าให้พี่น้องเบิ่งกันบาทละตัวสองตัวก็บ่ได้ว่าเดะ หายเด้อพี่น้องหายสองสามบาทโตก็มีเดะลางเทื่อ ห้าบาทโต โอ้ ก็บ่เป็นตาถ่ายแล้วเนาะ พูดถึง
ขนาดค่ำแล้วเดะ ค่ำแล้วเดะพี่น้อง
เวลาแล่นแล้วเดะเนาะ
อืม
จักแหล้ว
เป็นแนวใดมื้อนี้
หือ นึกว่ามันบ่ได้
คุยล่าม ซอยข้างลายเจ้า หนึ่งตัว บ้านเรามันบ่มีปลาในปลาหยังเนาะ บ้านเพิ่นล่ะมีปลาในปลาหยัง
เนาะ มันบ่ได้ติดกับสาเลี้ยงเดะ หลุดกระชังเขาเจ้าหรือเปล่าทางอื่น ทางเราน่ะปลานิลก็มีอยู่เดะ ไปไสเบิดรึปลานิล แต่กี้เห็นว่ามันมีอยู่เดะตัวน้อยน้อยอิหยัง เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแล้วแหมปลานิลเป็นหยัง
จักสิถูกกินถูกหยังเบิดแล้วบุ
บ่มันก็มีวังให้อยู่อยู่ คือบ่ไปอยู่วังวะ
บ่แหล้ว
ปลานิลมันก็บ่ได้มักแนวจั่งซั้นมั้งเนาะ ได้ยินว่าหลุดกระชังอิหยังก็หลายแหมปลานิลแหม เอ้า แม่นหยัง
หึ
แม่นหยังล่ะ
โอ๊ย เห็นจั่งซี้ก็ชื่นใจแล้ว
สร้อย สร้อยพี่น้อง
บ่หลายก็ช่าง <laughs> พี่น้อง
เข้าซุบาทบ่หลายก็ช่างพี่น้องได้ลุ้น
อู้ พี่น้อง
โดดออกจ้อย
โดดออกจ้อย
นี่เหลืออยู่
เหลือตัวเดียว
คุยล่ามบ่
อิหยัง
จ้ะ
ว่าแม่นคนตายน้ำ
ก็สิเว้าเรื่องหมาล่ะ
เอ้า ทันได้ใช้นั่นแนวตักจักเที่ยอยู่พี่น้อง <laughs>
บาทละตัวสองตัวบ่คุ้มบ่
ยามปลาก็ม่วนอีกแนวหนึ่ง
ยามจั่งซี้ก็ม่วนเนาะม่วนแบบบ่ได้ปลา
<laughs> ม่วนแนวใดม่วนแบบบ่ได้
เอ้ามันก็ลุ้นเดะแบบกว่าสิได้แต่ละตัว
พี่น้องเพิ่นสิม่วนนำเราบ่แหล้ว มีแต่เพิ่นสิเปิดไปช่องใหม่แหล้ว
<laughs> สิได้พอแล้วแลงบ่น้อซุมื้อนี้เนาะจั่งซี้แหม
เออ บ่ได้ปลาเพิ่นก็เปิดไปเบิ่งคลิปใหม่ให้เลาไวแล้วล่ะ
แม่นอยู่ดอกหวา ช็อตเด็ดมันยกสะดุ้งมันก็อยู่นำปลานี่ล่ะ
อืม
<laughs> เลาเอิ้นหมาแน่เลย ช็อตเด็ดยกสะดุ้งไม่ได้อะไรเลย วาย ก็บ่แม่นล่ะติ
ยกเอาน้ำติ มื้อนี้มายกเอาน้ำเด้อติ
อือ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 
โอ้ยชื่นใจพี่น้อง
อีไทย อีไทย
มีอีไทยถูกหยังนี่พี่น้อง เล่นเบิด
บ่บ่ได้ถูกหยังมาดอกถูกด่างมั้ง
เที่ยแรก
<laughs> เที่ยแรก เที่ยแรกที่โพงพางสนางโยง โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อคิดนำขาสะดุ้งแม่หมีเดะเดี๋ยวนี้ รึสิเอาขานั้นเมียนำโลดบ่
อืม แบบเมียนำไปสอน
สิแม่นว่างัวเหยียบอีหลีล่ะ เอาล่ะทางพู้นมีจักขาดมีจักด่าง ไปเบิ่งทางพู้นมันเป็นหยังว่าซั้น มันก็สิปล่อยลงทางพู้นคือกันตั่ว
ทางไหน
พู้นของครูตุ้มแม่เอมมีบ่ทางพู้น
จักแหล้ว เพิ่นเจียมไว้สายสั้นบ่รู้นำเดะ คุณครูยากนำอันนั้นเฮ็ดหยัง
แล้วล่ะมั้ง
นี่เด้อ
อิหยัง
อุ๊ย
นั่น
น้อง
มาแล้ว มาแล้วตั่ว
โอ้ โอ้ ออกซั้น
แฮ่งได้ยากสิออกจ้อย ปลาสร้อย
ปีนออกทาง สิอ๋อบ่น้อมื้อแลง อ๋อใส่ผักหลายหลาย
ใส่ผักหอมหลายหลายเนาะ คือจั่งยายเลาเฮ็ดให้กินน่ะ
อืม
แซ่บเดะล่ะ ทางนี้ก็บ่ได้กินปลาเดะกินแต่ผัก
ปลาส่ำมาหายากพี่น้อง โอ
อยาก้ได้หลายต้องไปนานางบายังว่าแต่ว่ามีแต่ขี้เด้อ
บ่นั้นก็ปลากระเดิด
แต่ว่าเราเอาสะดุ้งใส่หนึ่งไปยกเอากุ้งบ่ หลายเดะกุ้ง
บ่ มันบ่มีแล้ว
อื้อ เราบ่ลองยกเบิ่ง
อืม มันบ่มีแล้วไปยกอะ เห็นนี่มันบ่มีคือเก่าแล้ว มันมีแต่ปลาซิว เขาเจ้าใส่กินเบิดแล้ว บ่คือน้ำท่วมใหม่ใหม่เดะ ก็เอาไทบ้านนั่นล่ะ สิบ่มีอยู่บ่ ช่างก็ดาย
หือ หือ
น้องสองตัว
โอ้โอ้โอ้ สร้อยข้างลายสองตัวเลย มันแล่นนำหินอันนี้เนาะ พี่น้อง งามงาม ปิ้งกับตำบักหุ่งก็แซ่บเดะนะ
นี่เหรอ
เอาไปอูไปอ๋อติ
อ๋อปะ อุ๊ย อิหยังพี่น้อง
ทับหัวบ่
มันปลาบ่อน
จักเลยบ่ได้เหลียวนำกันเดะ
มันจั่งใด
บ่แม่นทับหัวปลาติพี่น้อง
อืม บ่แม่นปลามันอยู่หม้องหั้นบ่ ปลาใหญ่คือแล่นได้ดีแท้ ปลาน้อยแหม
จักแหล้ว น้ำจั่งซี้เดาบ่ถูกดอกจักปลาอยู่ไส
อืม พี่น้อง
โอ้ พู้นเด้พู้นเด้มาแล้วพู้น
แบบว่ามันกำลังสิเปลี่ยนฤดูจั่งซี้นะพี่น้อง เบิ่งบ่ออก
คันฝนมานี่ยกใส่ก็ได้ตั่วเขาเจ้าว่า
ร้อนร้อนนี่ล่ะ อย่าตีงขามัน หึ โอ้ อยู่ข้างนอก
ปลาหิน
อยู่ข้างนอก
ยังเอายากอยู่ เอ้า
ว้าย หาสะดุ้งก็เลย
พี่น้องปลาหิน ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์
โอ้ย คือบ่น้อ
มีสองสีเนาะปลาหินเนาะ
เอา ๆ ๆ
สีนี้กับอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาลไหม
นั่น นั่น นั่งเก๊ะเก๊ะอยู่ โอ้ย
เก๋ๆก็จั่งใดเนาะ ต้องเอาทุกตัวเด้ปลายามนี้ <laughs> ก็ซั้นสิบ่แล้วแลงเด้อพี่น้อง อืม
โอ้ หายากอีหลีมื้อนี้ปลา
ปลาแล่นยามค่ำบ่
แต่ขนาดตึกแหเขาเจ้าก็ยังบ่ได้ เราก็คือสิได้ อืม หึ
หือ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 
อิหยัง เป็นดึกดึก ตัวเดียวนี่นะ โอ้ย
ปลาสร้อยนี่คักเนาะ
มาห่าวแท้
อืม โอ้ พี่น้อง ยากลำบาก ขนาดบ้านติดซีแท้แท้ ยากลำบากในการทำมาหากินบักคัก
ปลาบ่มี
อืม
บ่แม่นปลาบ่มีดอก มันบ่ขึ้น จักมันเป็นหยัง บัดมื้อมันขึ้นมันก็ขึ้นขึ้นอีหลี
มันก็มีได้มีบ่เป็นธรรมดา
บัดมื้อบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นซะเลย จักแนวใด อืม
หึหึหึ
อืม อืมปลาจอกปลาจอก
จอกจอกจอก
ปลาจอก
อุ้ยตัวใหญ่อยู่เดะล่ะ ใหญ่สุดเท่าที่เคยได้มา กระจอกพี่น้อง
อุ๊ยตาย
อ๋อ
อ๋อ
นั่นจ๊อกจ๊อกจ๊อกมาอีกแล้ว เดี๋ยวลูกพี่เรามาแล้ว
อือฮึ แล้วก็เบิ่งหน้าลาว
เอาเอา
อิหยังไส
เป็นฝูงด้วยแม่นหยังล่ะ
ไสไส อิหยัง
นั่น
โอ๊ย บ่ ปลาซิว
ปลาหยัง
ปลาซิวอ้าว
เอา
มันบ่คา
รอดเบิดติ
อืม มันบ่คา อั่น สะดุ้ง
นั่น ปลาหยังอะคุยลามบ่
กุยลาม
บ้านเกษมเอาอีกแล้วผู้ใหญ่บ้านประกาศอีกแล้ว บ้านเกษมสุข มันสิแล่นค่ำๆเลยนี่คิดว่า
<chuckles> แม่นบ่ล่ะ เสียงเพลงดิ
มันบ่ได้ยินดอก
ได้ยินอยู่บ่ ก็สิ ติดลิขสิทธิ์อีกพี่น้อง โอ้
นะ
ระวัง คิดว่าไปตึกนำรีสอร์ทจะคืออยู่พี่น้อง
อืม
ปลามันไปกินเศษอาหาร
อืม กินเหยื่อกินปีกไก่เขาเจ้าเนาะ
อืม
อื้ออิหยังดึก
<chuckles>
ๆสองตัวอยู่เดะล่ะอีกตัวหนึ่งไปไส
ไสล่ะบ่มี มีตัวเดียว
อ้าว <laughs> ติ
ถือว่าด้วยนี่
บ่ มื้อนี้บ่คือเลยมื้อนี้
บาทละตัว <laughs> คือมาค่ำแท้พี่มื้อนี้
ข้ามข้าไปว่ามันปุ๋ยหน้าทงนั่นทอขนั่งอยู่
โอ้เพิ่นมีหลายธงอยู่
อืม
ทงละนิดละหน่อย มันอยู่หลายหมอง ไปหาไล่หนูน้ำยังแรงมา
ว่า
อืม
จูดเอาเป็นถุงไปหาจูดหาแขนไป
<laughs>
ไล่หนูโอ้ยอมน้ำหนูมันสิได้ซ้ำไดบุ ป้าว่าหางว่าเดียวนึงแต่หนูอยู่นี่
ยาเบียร์รถเป็นหยัง
เบียกับเบียอยู่มันก็กินปะนั่น
<laughs>
ตัดแต่ต้นเขา
เออ พอเข้า เรือเพิ่นมาเดะ เอาอีกจักบาทพี่น้อง เอาสิได้ลาพี่น้องเดี๋ยวมันสิเบื่อหน้าเบื่อโพด บ่ได้หลายก็สิน่าเบื่อเด้พี่น้อง เอาลองเบิ่งอีกจักบาทหนึ่ง ฮ่าย หากินสู้ต่อไปพี่น้อง <laughs> ผมกับทีมงานก็สิไปหมายใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คันบ่มีอีกก็มาหม้องเก่าอีกอะพี่น้องเอ้ย หากินอยู่จั่งซี้ล่ะ หากินแบบบ้านบ้านนี่ล่ะ
ยังสิมีหม้องใดนะมันก็บ่ได้มีหม้องปานนั้น ไปปากบุ่งพู้นบ่
เออ ก็จั่งว่า เบิ่งท่าทางก่อน
ไปปากบุ่งก็ขี้คร้านพี่น้อง มันก็บ่ได้ไกลปานนั้นดอก แต่มันก็ อือ
ครับข้อง
ปลาแว่นเจ้า
อืม โอเคพี่น้อง บ่ปานใดพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ปานใดเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ยตาย บ่ปานใดเลยล่ะบ่ค่อยเข้า บ่โพงพางให้เห็นเลย เข้าแบบว่าหนักๆแหน่ก็สองสามตัว <laughs> นี่หนักแล้วเด้นี่พี่น้อง แล้วก็ปลาปลายนี่แม่งจั่งซี้แหม โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่อยากถ่ายยาว ตอนนี้ก็ว่ายาวแล้วเดะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง คนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้เบิ่งบทสุดท้ายพี่น้อง บ๊ายบายครับ โอ้ย คิดนำคนเบิ่งเด้เนาะ อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เข้าก็ได้ปลาก็ได้
อืม
นั่น
อืม มีตัวเดียว
สร้อย โอ้ย ตกใจหมด โดดโพงพาง สร้อยหัวแข็งพี่น้อง อ้าว ทีมงานก็ซาวอยู่หั่น โอเคพี่น้อง โอ้ย สิแม่นบ่หมานคักซะน้อ